วันนี้เวลา 20 นาฬิกาทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังโรงเรียนทุ่งสุขลาพิทยา กรุงไทยอนุเคราะห์ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ของโรงเรียน ซึ่งมีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 จำนวน 1,600 คน ได้น้อมนำหลักการดำเนินโครงการ To Be Number One มาเป็นแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ภายใต้วิสัยทัศน์ สร้างสรรค์ทางความคิด สร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจ พัฒนาคนรุ่นใหม่ เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด มีการจัดตั้งชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One โดยในปี 2565 ชมรม To Be Number One ได้รับรางวัลดีเด่นระดับประเทศ ปัจจุบันเป็นชมรมรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่ 1 ส่วนศูนย์เพื่อนใจจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาตนเองและรับฟังปัญหาของสมาชิกทางเรื่องการเรียนครอบครัวเพื่อนความรัก โดยอาสาสมัครแกนนำได้รับการอบรมจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรี และโรงพยาบาลแหลมฉบัง เกี่ยวกับการให้คำปรึกษากับวัยรุ่น นอกจากนี้มีกิจกรรมดนตรี นาฏศิลป์ ศิลปะ เต้น ร้องเพลง การทำลูกอม และเจลลี่ชาหญ้าดอกขาวที่สามารถลดอาการอยากบุหรี่ เป็นผลิตภัณฑ์เด่นของศูนย์ รวมถึงการฝึกทักษะอาชีพ พร้อมกันนี้ทรงฟังการกราบทูลรายงานผลการดำเนินโครงการ To Be Number One ระดับประเทศที่มีผลสำเร็จทำให้เยาวชนที่เข้าร่วมโครงการ มีอัตลักษณ์ทางสังคมเป็นที่ยอมรับและชื่นชม เช่น การมีจิตอาสากล้าพูดกล้าแสดงออก มีภาวะผู้นำ รวมทั้งทรงฟังการกราบทูลรายงานผลการดำเนินโครงการ To Be Number One ซึ่งกำหนดให้เป็นนโยบายของจังหวัด มีรูปแบบการดำเนินงานเพื่อให้สู่เป้าหมาย เช่น เยาวชนคนชลบุรีเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด ปัจจุบันจังหวัดชลบุรีเป็นจังหวัดต้นแบบระดับเพชร มีสมาชิก To Be Number One 359,121 คน คิดเป็นร้อยละ 95 มีชมรม To Be Number One 1,669 ชมรม และมีศูนย์เพื่อนใจ 237 แห่ง ในการนี้พระราชทานเข็มแก่ผู้ถวายเงินเข้าโครงการ To Be Number One และได้พระราชทานเงินแก่เลขาธิการมูลนิธิโครงการ To Be Number One โอกาสนี้พระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิกใครติดยายกมือขึ้น จากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดชลบุรี ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนบ้านบึง ซึ่งมุ่งมั่นที่จะเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ป้องกันความผิดซ้ำในกลุ่มเสี่ยง พร้อมทั้งพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To Be Number One ของโรงเรียน และสถานศึกษาต่างๆ ในจังหวัด ซึ่งจะนำไปสู่การจัดการปัญหาอย่างเหมาะสม จากนั้นทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต To Be Number One โดยมี To Be Number One Idol ร่วมการแสดงด้วย